หลอดไฟ LED นะครับขั้ว 9012 นะ หน้าตาคล้ายๆ 9006 เราจะใส่Toyota Vios Gen 3 นะครับ หรือ Yaris Gen 2 นะ เหมือนกันนะ วันนี้วันที่ 5 วันที่ 6 ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์ วันที่ 5 5 เดือน 2 6 7ไปเราไปติดบนรถกันครับ Vios ตัวนี้มันจะมี 2 หน้านะ มันจะมีหน้าโปรเจคเตอร์กับหน้าธรรมดา ถ้าหน้าโปรเจคเตอร์ก็จะใส่หลอด 9012 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนข้างนู้นก่อน บิดออกนะครับ บิดออกเฉยๆ แล้วก็ดึงออก พี่ใส่ LED แล้วนี่ แต่มันไม่ work หรอหรือยังไง
ในมันสีมันเหมือนมันบางข้างมัน drop ลงไปอะครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับเอาลองเทียบกับข้าง เราลองข้างนึงก่อนเทียบกับข้างนู้นด้วย ข้างนู้นไม่ติดเหรอ
เหมือนข้างมันเหมือนมันบางทีมันก็ติดบางทีมันไม่ติดเหมือนมันอ่อนไปอะ
อ๋อ
ลองเลยว่าไม่แน่ใจว่า
ก็แปลว่าหลอดมันไอ้นี่แล้วมีปัญหาแล้ว
หลอดมันน่าจะนี่นะใช่
โอเค อันนี้ติดแล้วนะ อยากให้มันติดจังเลยอ่ะ อยากเห็นไฟ ลองปิดเปิดใหม่ ไม่ มันติดแต่มันติดบางๆ แต่ว่ามันไปแล้วล่ะ เนี่ยมันไปแล้วล่ะ เห็นไหมมันมีไฟอยู่ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนข้างนี้ เหมือนกันครับหมุนออก ตอนนี้ไฟผมเปิดทิ้งไว้แล้วเนี่ย มันไปแล้วเนี่ย หลอดมันเสื่อมแล้ว เปลี่ยนมานานยังอ่ะ
นานแล้วครับน่าจะหลายปีแล้วครับ ถ้ามีน่าจะมี2 ปี
มันน่าจะหมดอายุมันอ่ะ
อ๋อหลอดมันเสื่อมแล้ว
เนี่ยผมเสียบปลั๊กก่อนเลย นะ มันจะได้เสียบง่าย คือถ้าเราเสียบปลั๊กก่อนเนี่ย แล้วเวลาเราใส่เราต้องรีบใส่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตูดมันร้อน
อืม
ตูดมันร้อนเราจะจับยาก โอเค เรียบร้อย นะ ผมใส่ฝาคืนครับ เห็นไหมฝามีลูกศรอยู่ข้างบนเห็นไหมมันจะบิดอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยมีลูกศรอยู่ข้างบนเห็นไหม นี้ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาขัดไฟนะ จะให้ดูนะ อันนี้ไฟเป็นริ้วด้วย เดี๋ยวเราลองดูนะว่าริ้วๆมันจะหายไหมนะ นี่นะครับ เนื้อครีมนะ ล่อตรงกลางก่อนเลย เนี่ยครับ งี้เลย ไม่ต้องชโลมทั้งอันขัดแม่งอย่างนี้เลย ขัดจนกว่าน้ำยาจะหมดอ่ะ มันอาจจะไม่ใสกิ๊กนะ แต่จะดีกว่าเดิม รับประกันเลยว่าจะดีกว่าเดิม อ่ะ เนี่ยมองผ่านๆเห็นเลยริ้วว่าหายแล้ว เหลืองๆเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นสีประมาณเนี้ยอันเนี้ยใสขึ้นมาเลย บางทีอะดูด้วยกล้องอะอาจจะแบบว่าเห็นไม่ชัดนะครับแต่ดูด้วยตาจะเห็นชัดกว่า ต้องไปลองครับ ไม่แพงนะแล้วผมพูดเลยนะดีกว่าใช้ยากันยุงนะเพราะยากันยุงอ่ะผมเจอมาหลายคันแล้ว เขาลงน้ำยาเสร็จแล้วเขาไม่เช็ดนะ เช็ดไม่สะอาดหรือว่าบางทีน้ำยามันย้อยมาโดนสีตัวถังรถนะเป็นเม็ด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 เป็นเหยาเป็นหยดเต็มเลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาแปะให้ดูเขาบอกเลยว่าเขาใช้ยากันยุง เอายากันยุงลงเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นปื้นเป็นปื้น บางทีอ่ะคนถ่ายคลิปแนะนำก็ไม่แนะนำให้มันละเอียดอ่ะ เฮ้ยควรจะทำแบบนี้นะอันนี้ระวังนะคือบางทีมันอาจจะใช้ได้อย่างที่เขาว่าจริงอ่ะแต่แบบว่าเวลาเช็ดเวลาทำเนี้ยคุณก็ต้องบอกด้วยอ่ะตรงข้างข้างห้ามโดนนะครับเช็ดออกให้สะอาดนะเสร็จแล้วเอาน้ำล้างหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ ยายุงมันกัดอ่ะ รถเลิศเละเลยอ่ะวันนั้นมีคนหนึ่ง ขับ Fortuner ลูกค้าเก่าผมล่อยากันยุงนี่แหละ ตัวโคมมาไม่เท่าไหร่เปลี่ยนได้ตัวสีรถอะเละเลย แม่งใช่มันเยิ้มลงที่สีรถ แล้วเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็ปล่อยรอเละหมดเลยเลยบอกอะอะไรบางอย่างมันใช้แทนกันได้ก็จริงอะแต่แบบมันก็จะมีอะไรที่มันเหมาะสมมากกว่า อย่างอันนี้มันคือน้ำยาที่มันเอาไว้ขัดไฟโดยเฉพาะเลยมันมีหน้าที่เอาไว้ขัดไฟนะมันไม่ได้มีหน้าที่ไล่ยุง ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเราเอาน้ำยาขัดไฟไปไล่ยุงได้ที่ไหนมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่มันต้องใช้ของมันนั่นแหละ ไอยากันยุงไอยากันยุงฉีดขวดนึงก็80 บาทแล้ว เติมอีกหน่อยนึงเนี่ยแม่งขัดได้ 6-7 ครั้งเลยเนี่ย เจ้าของรถบอกเลยครับเนี่ยเงากว่าเดิมเห็นเดี๋ยวผมจะขัดข้างบนนะข้างบนก็จะเห็นเลย ตอนนี้แสงมันเข้า ตอนนี้แสงมันเข้ามันก็เลยแบบว่ามองด้วยกล้องอ่ะบางทีมันก็จะแบบว่า มันไม่ได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะอันนี้ในระดับหนึ่งนะลองอีกได้ลองได้อีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นี่เป็นรอยอยู่ เห็นไหมบอกแล้วกล้องอ่ะมันสะท้อนมันก็เลยดูแบบ อ่ะเดี๋ยวดูวันนี้จะให้ดูวันนี้ อ่ะดูแค่นี้ก็พอเนี่ยตรงนี้ กับเนี่ย เห็นไหมตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสีต่างกันเห็นเลยเดี๋ยวผมจะขัดข้างบนนะ ดูสีตรงนี้นะกับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะขัดข้างบนนะ อ่ะ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม เห็นไหม เปลี่ยนมุมกันบ้างเอามุมนี้บ้างนี่นะตรงนี้ใสๆนะเห็นไหมตรงนี้เหลืองอยู่อ่ะ นะ ดีกว่าเดิมเห็นไหม ข้างนี้ขัดแล้วนะ ข้างนี้ยังไม่ได้ขัด นะ ความแตกต่างนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขัดข้างนู้นนะครับ เรียบร้อยครับ ดูด้วยตาแล้วก็จะในระดับหนึ่งนะ <laughs> บอกเลยก็คือจะดีขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งนะแต่แบบมันอาจจะแบบไม่ได้ใส่กิ๊กๆนะ สู้ของใหม่ไม่ได้หรอก แต่ดีกว่าเดิมนะ กระป๋องหนึ่งนะครับ260นะฮะสนใจสั่งได้นะครับค่าส่งต่างหากนะเนี่ยตามสูตรเลยเนี่ย260ข้างหลังเขียน999 บาทนะครับตามสูตรเขา เราจะเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับนี่นะ ดึงพวงมาลัยตรงหน่อยชึบนี่อย่างงี้ ถอด กระจุยหมดแล้วเนี่ย ไส้ในมันเละหมดแล้ว
มันไอ้นี่หมดแล้วครับ
พี่ผมรบกวนขอผ้าหน่อยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เก่าหมดแล้ว
แม่งแล้วแม่งกัดพวงมาลัยเดิมด้วยนะ
ใช่ อ๋อมันกัดผมอะไร
นี่ดูดิ
ว่าแล้ว
เราจะเอาใหม่ใส่นะครับ นี่ เอาลายไว้ข้างบน สองล็อกเนี้ยเอาไว้ให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ใส่จากข้างบนลงมาก่อน อึ๊บ อึ๊บอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยๆบิดทีละนิด นี่เรียบร้อย อึ๊บโอเค ร้อยครับ สวยงาม